Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมา stream ในช่อง YouTube แล้วก็ Twitch เลยนะ stream ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็น แล้วเจอกันครับผม
Soon they will see your village.
เฮ้ย โอ้โหเจ็บเจ็บพร้อมตี
They'll know me as the last to lay down her weapons. To the blade flying sea.
อุ้ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เอาวะ เอาวะ วะ เอาวะทำไมไปเอามุนโดกากานายทำไมไม่แฟดใส่
I did not light my Oma's lantern.
ลีซินอ่ะเพื่อน
I don't want her to see this slaughter.
ดูงงๆนะครับเนี่ย
We are the children of the first lens, and we will not. Each form has a name known only to the wind. At least that's what Oma said. Father, Mother,
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบ
Zelos, Oma, Own, Kai,
ๆอะไรแวบๆวะ
Little Rue. None of them ever had a chance.
เมื่อกี้นึกว่ามันตีมังกรนะมาเวทเฉยเลยสมัยมีปะวะถามจริง
I am not unfriendly. I am a warm, funny.
บอมบา อันติบอมบา สวย
มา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 แล้วเควส
<laughs> มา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 แล้ว quest สวัสดีครับคุณ 1995
Better times there were and will be again.
ขอบคุณ donate ครับผม ได้จัดไปเกมหน้านะเกมหน้า มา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 หมูเด้งหมูเด้ง จริงๆผม อีกตาเดียวมั้งอุ้ยเอ้ากดผิดชิบหายละ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
None can do what I do, so I will do it.
เฮ้ยมันเปิดมังกรเฉย อุ้ย โอ้ โอ้สวยเฉย ผมมีรุนคิงผมมีรุนคิง อู้ควอด้าคิวไคสะสวยมาก
Peace requires two participants.
แม่งผมมันตีใส่แมวแล้วมันสะท้อนใส่ <chuckles>
Zelos told the worst jokes.
หาย
Two.
มันเป็นมุก โจ๊กจากเกม ROV นะครับอ้าวเหรอ เฮ้ยมัน ข้างแล้วมุนโด
They thought they could tame our land.
ถือว่าโยนหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ไอโอเนียไม่ทันคอ
It appears my dance continues.
เอา นามิ
This dance kills death.
ไม่ reflex หรอเพื่อน ไม่ reflex หรอ มันเปิดมังกร มันเปิดมังกรแต่เพื่อน recall กันหมดเลย
I fought, and they followed.
เราจะปล่อยอย่างนั้นเหรอ วะ
I am the fish of the river.
ชิบหายละ ป๊อปหน่อยนามิเออ เอาอัธคาร มันเปิดอัธคารนี่จบเลยนะกากัสไม่มีเทเลนะ ลูมุนโดลูมุนโดก่อนมันโยนแล้วมุนโดโยน 1v3
Sword come.
เพื่อนมันไม่อยู่ใกล้เลยมันเข้าทำไม โอ้แล้วมันรอดด้วยประเด็น
Give them an inch, they'll take a kingdom. Two.
มันเปิดอัธคารแล้ว อย่าให้มันได้อัธคาร
Their weapons are great, but our will is greater. The eyes are the first line of defense.
อย่ารีบเข้าดิ สวยบอมบะ อู้
We will resist.
ผมไม่ตายได้ไงวะ
C. P. June.
ไม่รีเฟกเอาเพื่อนรีเฟกรีเฟกรีเฟกสกิล อุ้ยลูลูมันห้าวจัดเลยมาวอร์ดคนเดียว โอ้โหเรียบร้อย
Dance with what brought you. Freedom has a commanding value.
ลูลูลืมตัว นึกว่าเล่นไพ่
Do we want to be safe?
ถ้าเป็นไพ่พวกราคาเนี้ยเดินเข้าไปวอร์ดลึกได้ตัวมันเกรียนอะ เมื่อวานได้ดูแข่งเปล่าไอ้ที่ราคาเปิดอะโคตรสวยเลย
See, my own.
ดีไลท์ MVP เลยนี่เมื่อวานอะได้ MVP นานๆทีจะได้เห็น support ได้ MVP เฮ้ยมุนโดตายเราเอาบอลลอนได้นะ ผมมี tele อยู่
We are the only masters of our fate.
tele เดี๋ยว โซนให้
And the whole world.
โอ้ โอ้ยวีโก้มันฉุนแล้วทำเพื่อนกูเหรอวีโก้บอก <laughs> โอ้เฮ้ยแฟดกันแบบน่ากลัวมากดูดิ แบบเดือดอะ เดือดจัดอะ โอ้โหแบบนึกว่าไป <laughs> นึกว่า
Peace must sometimes be bought with blood. Got one.
โอ้ยบอมบ้า ไอ้ยันบอมบ้า สวย